สวัสดีครับวันนี้จะคุยให้ฟังนะครับเกี่ยวกับเรื่อง ลูกตีแม่อะไรพวกนี้มันมีปัญหาวันนี้เข้าเวร ก็มีเคสที่ว่า แม่มาอยากให้ตำรวจช่วยนะครับว่า เนี่ยมันมีปัญหาว่าลูกเนี่ย เออเกเรนะครับ ก็จะตีแม่อย่างงู้นอย่างนี้ มันก็เลยเกิดปัญหาว่าถ้าเป็นทรงเนี้ย จะแก้ปัญหายังไงนะ ก็คืออีกทีนะครับ กรณีเป็นเรื่องของ ปัญหาในในบ้านนะเนาะเป็นปัญหาในบ้าน เออลูก หลักๆก็คือลูกเกเรนั่นแหละนะ เออเลี้ยงจนตายอะไรประมาณเนี้ย จะมาแจ้งตำรวจว่าลูกขู่อย่างนู้นอย่างนี้มันก็จะเกิดปัญหานะครับเอาอย่างนี้กันมีแนวทางง่ายๆเลยนะ ก็เมื่อมีเหตุการณ์ก็คือลูกขู่เลี้ยงไม่โตสักทีเนาะสร้างความวุ่นวายในครอบครัวโดยเฉพาะขู่ตีแม่ขู่ฆ่าแม่อย่างเงี้ยนะ เออแม้มันจะยังไม่ได้ทำนะครับ คุณไปที่ศาลเยาวชนและครอบครัวในพื้นที่เลยนะ ไป ขอไต่สวนเหตุความรุนแรงในครอบครัวนะชื่อกฎหมายยังไม่ต้องสนใจมัน คุณสามารถไปได้เลยโดยต้องแจ้งความก่อนไหมไม่ต้องนะครับคุณสามารถไปได้เลยนะ โดย กลไกของศาลเยาวชนและครอบครัวนั้นมีอยู่แล้วนะครับย้ำอีกทีนะครับเข้าใจง่ายๆตรงกันนะง่ายๆตรงกัน ลูกก่อความวุ่นวายทำให้หวาดกลัวนะนะเออส่วนมากเลี้ยงอย่างดี มามันจะฆ่าหัวเอานะ อีกทีนะครับถ้ามีเหตุการณ์ความรุนแรงในครอบครัวคุณจำคำนี้ไว้ คุณวิ่งไปที่ศาลเยาวชนและครอบครัวเพื่อขอไต่สวน เหตุความรุนแรงในครอบครัวนะจะมีกลไก ที่ศาลจะเรียกให้ความคุ้มครองคุณได้มันเป็นกฎหมายพิเศษนะครับอย่ามัวแต่มาแจ้งทำร้ายร่างกายข่มขู่หวาดกลัวอะไรนั่นนะเอาไว้ทีหลังเพราะว่า กฎหมายเกี่ยวกับความรุนแรงในครอบครัวเนี่ยเป็นกฎหมายพิเศษที่ออกแบบมาสำหรับช่วยเหลือคนนะครับย้ำนะครับมีเหตุวิ่งไปศาลเยาวชนและครอบครัวนะครับมีใครบ้างนะ ผัวเก่าลาวีเออเมียเก่าลาวี ลูกเกเรนะเออ วิ่งไปไต่สวนด่วนนะครับจำไว้เนี่ยผมมาเข้าเวรก็ ต้องช่วยอธิบายกันไปนะครับแนะนำไปละ ไต่สวนยังไงก็รอฟังอยู่นะ